ก็เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับเกม STARSEED Asnia Trigger เกมใหม่จากค่าย Com2uS นั่นเอง ซึ่งในวันนี้ครับผมมี 7 ตัวละครเริ่มต้นที่จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับและวิธีการ Re-ID สำหรับใครที่อยากจะ reroll แต่ก็ต้องบอกกันไว้ก่อนนะครับว่าตัวเกมเนี่ยแจกตัวละครระดับ SSR เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกอินต่อเนื่อง แจกการันตีในแต่ละ roll และที่สำคัญ rate GACHA ของเกมเนี่ยโคตรน้อย จะมีวิธีอะไรและรีได้ด้วยวิธีไหน และตัวละครที่ผมสามารถแนะนำมีตัวละครที่เพื่อนต้องการหรือเปล่า ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปดูวิธีการ reroll หรือแม้กระทั่งตัวละครนะครับ อันดับแรกเรามาดูกันก่อนว่าตัวเกมแจกอะไรให้กับเรากันบ้างนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการเริ่ม ID มานะครับ สามารถเชื่อมเป็นแบบบัญชี guest หรือว่าเชื่อมบัญชีไปเลยก็ได้ครับ ตัวเกมจะให้เราเล่นอยู่ประมาณ 5-10 นาที แล้วเมื่อเพื่อนๆเล่นจบแล้วนะครับ ก็จะมีของรางวัลให้กับเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพชรเนี่ย 2,800 ครับ ตั๋วสุ่ม GACHA อีก 10 ใบ และทรัพยากรพร้อมกับของขวัญ EP ของตัวละคร UR นั่นเองนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถอัพตัวละครได้เร็วนั่นเอง ซึ่งบอกเลยครับว่าอันนี้แค่ของรางวัลที่แจกจากจดหมายนะครับ คุณจะสามารถสุ่มได้สุดๆอยู่ที่ 2 roll นั่นเอง และนอกจากนี้ครับ เอาใจสายที่แบบล็อกอินต่อเนื่องกันหน่อยละกันครับว่าตัวเกมเนี่ยก็จะมีการแจกตัวละครทุกสายนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยล็อกอินต่อเนื่อง 7 วันนั่นเอง ในวันที่2นี้ครับก็จะมีสายตัวละคร 3 ชนิดที่เป็นระดับ SSR ประเภทโจมตี วันที่3ครับจะเป็นซุ่มยิงนะฮะ แล้วก็วันที่ 4 ป้องกัน วันที่5นะครับสนับสนุน วันที่6นะครับ plug in และวันที่7นะครับเพื่อนๆเป็นแบบตั๋วเลือกตัวละครที่เราต้องการใน list ได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งบอกเลยครับว่าตัวเกมเนี่ยแจกเยอะมากๆนะครับสำหรับการหาตัวละครและนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย พร้อมกับการล็อกอินต่อเนื่องเพื่อรับตัวละครในแต่ละวันนั่นเองนะฮะ โหบอกเลยว่าแจกเยอะมากๆ และนอกจากนั้นครับในส่วนของตัวเกมนะเพื่อนๆในส่วนของการรับสมัครครับในส่วนของตู้ pick up มันก็จะมีอยู่ทั้งหมด 2 ตู้แล้วก็ตู้ถาวร1เนาะสำหรับ rate การสุ่มนะครับการันตีตัวละครระดับ SSR เนี่ยอยู่ที่ 30 roll ซึ่งมันน้อยมากๆครับถ้าไม่ออกตัวหน้าตู้รอบต่อไปจะการันตีตัวหน้าตู้และในการสุ่ม GACHA ครับเพื่อนๆสามารถดองการันตีไว้ตู้หน้าได้เช่นเดียวกัน ซึ่งบอกเลยว่าใครเป็นสายดอง roll นะครับบอก ชอบแน่นอนนะครับ และนอกจากนี้ครับสำหรับใครที่แบบเอ้ยพี่ผมสุ่มไปแล้วไม่ได้ตัวละครที่เราต้องการแล้วเราอยากจะรี ID เนี่ยให้ทุกคนนะครับกดไปที่ทางด้านขวานะครับ3ขีดนะฮะเราไปที่ตั้งค่าแสดงผลจากนั้นครับเลื่อนลงมาด้านล่างที่คำว่าบัญชีนะครับผมแล้วก็เลื่อนมาครับมันจะมีคำว่าลบบัญชีให้เพื่อนกดที่คำว่าลบบัญชีแล้วก็กดยืนยันไปได้เลยครับเพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถลบบัญชีของตัวเกมได้ไว มากๆ และจากนั้นเพื่อนๆก็ทำการล็อกอินบัญชีเยี่ยมชมอีกรอบหนึ่งแล้วก็มาทำการสุ่มตัวละครที่เพื่อนต้องการนั่นเองสำหรับ GACHA และก็เพชรที่ตัวเกมแจกครับคุณจะสามารถสุ่มการันตีได้ทั้งหมด 1 ครั้งนะครับสำหรับใครที่แบบอยากจะเน้นเป็นสาย reroll แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับตัวเกมค่อนข้างที่จะเล่นง่าย แล้วก็ระบบ auto ระบบ support ต่างๆทุกอย่างภายในเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้ใครที่แบบเป็นสายเร่งรีบนะครับจบเกมได้ค่อนข้างไวแน่นอนแล้วก็ล็อกอินต่อเนื่องเพื่อรับตัวละครอื่นๆเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะครับโอเคครับเพื่อนๆเพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะมาแนะนำ7ตัวละครเริ่มต้นที่ควรมีกันหน่อยละกันครับว่ามีตัวละครอะไรกันบ้างสำหรับตัวแรกที่เราจะมาแนะนำใน part นี้นะครับผมนั่นก็คือน้องเซียนะครับซึ่งตอนนี้น้องเนี่ยมีตู้ pick up ประจำตัวนั่นเองนะครับอยู่ในสายของการโจมตีนะฮะสำหรับ skill ของน้องนะครับก็จะเป็น skill ที่เมื่อน้องโจมตีใส่ตูครับ skill มันจะไม่ติด critical แน่นอนครับแต่ในส่วนของการสร้างความเสียหายเนี่ยค่อนข้างแรง และก็ในส่วนของ skill ครับเราสามารถซ้อนทับกันได้สูงสุด5 stack นะครับจะอยู่ข้างหลังของน้องนั่นเอง ซึ่ง skill นี้ครับก็จะเพิ่มค่า resist damage นะครับซ้อนทับต่อ 1 อันนั่นเองก็ประมาณ 15% นะครับซึ่งมันเยอะมากๆส่วน skill นี้ครับก็จะเป็น skill นั่งแล้วก็โจมตีศัตรูที่อยู่ด้านหน้าครับจะเป็นการสร้างความเสียหายอยู่ที่ 395%แก่ศัตรูที่อยู่ไกลที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นสายซุ่มโจมตีนะครับเหมาะสำหรับการยิงศัตรูที่อยู่แนวหลังหรือว่าศัตรูที่เป็นพวก support นั่นเอง skill ต่อมาครับ skill นี้ก็จะเป็นการโจมตีหมู่ และก็ตัวน้องครับจะได้รับเอฟเฟกต์ภูมิคุ้มกันความเสียหาย 1 ครั้งนะครับผมซึ่งบอกเลยเลยครับว่าจะไม่สามารถทำ damage กับน้องแต่มันก็จะมีเงื่อนไขที่โล่ดาบข้างหลังของน้องด้วยนะครับมันก็จะต้องแบบใช้ 1 อันนะครับต่อการโจมตีนั่นเองแต่สังเกตว่าเนี่ยไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บดาบที่อยู่ด้านหลังปุ๊บเห็นไหมดาบก็จะกลับมาอยู่ด้านหลังน้อง skill ต่อมาครับ skill นี้น้องก็จะเป็นการร่ายดาบนะครับให้ติดด้านหลังของน้องเนี่ยทั้งหมด 5 อันเมื่อเริ่มการต่อสู้ ซึ่งเราสามารถซ้อนทับได้ทั้งหมด 1 อัน แล้วก็ใช้แต่ละอันเพื่อใช้ skill นั่นเองนะครับดาบแต่ละเล่มมันจะมีผลต่อการใช้ skill ของน้อง แล้วก็ในส่วนของ skill EX ครับก็จะเป็นการเพิ่มการประเมิน DEF 10%ต่อดาบที่อยู่ด้านหลังนะครับ1อันเนาะต่อเนื่องแล้วก็เพิ่ม Attack 7%ต่อดาบ 1 อันต่อเนื่องนั่นเอง อันนี้คือเพิ่มให้กับตนเองก็คือว่ายิ่งเราเลี้ยง stack ดาบที่อยู่ด้านหลังของน้องนะครับยิ่งอยู่ได้นานเท่าไหร่ครับ damage ที่น้องจะสร้างได้เนี่ยก็จะรุนแรงมากขึ้นเนาะแล้วก็ยิ่งถ้าเลเวลสูงขึ้นในการอัพ skill เนี่ยการทำ damage ของน้องเนี่ยก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวละครนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถสุ่ม pick up ได้เลย ตัวละครต่อมาครับตัวที่2นะครับอยู่ในสายของการวิเคราะห์นะครับผมนั่นคือตัวละครยูนะนะฮะสำหรับตัวละครยูนะนะครับในส่วนของ skill ความสามารถผมบอกเลยครับว่าค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆครับสำหรับ skill แรกนะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายใส่ศัตรูทั้งหมดในขอบเขตที่อยู่ไกลที่สุดนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ครับหากอยู่ในสถานะเนี่ยเขาจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ 576% นะครับผมซึ่งบอกเลยครับว่าการโจมตีศัตรูเนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆครับพร้อมกับการเพิ่มค่าหลบหลีกให้กับตนเองด้วยนะครับผมในส่วนของ skill ต่อมาครับ skill นี้ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายแก่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้าของเราเหมือนกันนะครับเป็นการฟันดาบนั่นเองส่วน skill อื่นก็จะเป็นการฟันดาบเช่นเดียวกันแต่ในส่วนของ skill นี้ครับมันจะมีการลดค่าบล็อก 10% นาน 6 วินาทีนะครับก็คือแบบค่าป้องกันเนาะของศัตรูลดลงครับแล้วก็มีการเพิ่มค่า cri นะครับ 10%ต่อเนื่องที่ติดตั้งไว้แถวกลางนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในการวางตำแหน่งน้องครับก็จะมีการเพิ่มในส่วนของ Attack ด้วยนะครับเพิ่ม damage การเมินนะครับหรือว่าเพิ่มการเมิน damage ครับเวลาเราโจมตีศัตรูนั่นเองแล้วก็สกิล EX ครับก็จะเป็นความสามารถของน้องครับคือลดค่าการฟื้นฟูที่ได้รับนะฮะซึ่งตัวละครน้องครับเป็นสายวิเคราะห์เหมาะกับการวางตำแหน่งแถวกลางครับ damage ที่น้องทำได้เนี่ยจะค่อนข้างที่จะเฉิดฉายมากกว่านะครับตัวต่อมาครับตัวที่3นะฮะนั่นคือในส่วนของตัวละครน้องเอลินะนะครับเป็นสายรวบรวม buff แล้วก็ support นั่นเองนะครับผมเพราะว่าสกิลส่วนใหญ่ของน้องในเกมนะคือจะเป็นตัวที่จะสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมนะครับซึ่งตัวละครน้องค่อนข้างน่าสนใจครับสำหรับสกิลแรกนะครับจะเป็นการฟื้นฟูพร้อมกับเพิ่ม Attack Level 3 ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับตามสัดส่วน Attack ทุกวินาทีนะครับผม สกิลต่อมาครับจะเป็นการฟื้นฟูนะครับ 500% ตามสัดส่วน Attack แก่พรรคพวกที่มี SP ต่ำที่สุดนะฮะสำหรับใครที่เป็นแบบแนวหน้านะครับเราอยาก support ก็คือตัวน้องอ่ะ support ได้ดีมากๆครับส่วนสกิลต่อมาครับสกิลนี้จะเป็นการลด def level 3 8 วินาทีแก่ศัตรูที่มี def สูงที่สุดครับเวลาเราตีบอสหรือว่าศัตรูที่มันเลเวลต่างกับเรามากจนเกินไปครับตัวน้องจะค่อนข้าง support ได้ดีมากๆสกิลต่อมาครับก็จะเป็นการเพิ่ม Attack 8% ต่อเนื่องครับพร้อมกับการร่ายภูมิคุ้มกัน CC นะครับแก่พันธมิตรที่มี Attack สูงที่สุดอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับไว้แก้ทางพวกที่แบบกะจะแบบใช้ CC ใส่กับทีมเราครับซึ่งตัวน้องครับจะ support ด้านเนี่ยได้ดีมากๆครับเป็นตัวละครหนึ่งที่ควรมีภายในทีมเนาะแล้วก็จะมีการฟื้นฟู 18% ตามสัดส่วน Attack ของเป้าหมายสูงสุด 2 วินาทีให้กับพรรคพวกในพื้นที่ของสกิลเรานั่นเองนะครับก็บอกเลยครับว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งและก็โกงมากๆครับสำหรับตัวละครเอรินะตัวละครตัวต่อมานะครับนั่นคือน้องเรฮุนนะครับตัวละครน้องจะเป็นประเภทสร้างสรรค์นะครับเพราะว่าจะสนับสนุนแล้วก็ฟื้นฟูให้กับพันธมิตรนั่นเองนะฮะเดี๋ยวพาไปดูสกิลความสามารถกันต่อเลยเนาะสำหรับตัวน้องครับจะเป็นการฟื้นฟู 10% ตามสัดส่วนของ SP ครับแล้วก็จะเป็นการร่ายการฟื้นฟู 3% ต่อวินาทีตามสัดส่วนของ SP แก่พันธมิตรทั้งหมดนะครับก็คือว่าตัวน้องจะฮิวแรงหรือว่าไม่แรงครับมันก็ขึ้นอยู่กับสัดส่วน SP ของน้อง ซึ่งเป็นค่าที่เราเน้นได้ค่อนข้างง่ายนะครับในการฟื้นฟูเลือดเนาะส่วนสกิลครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายใส่ศัตรูครับอาจจะดูไม่ได้แรงมากแต่น้องเนี่ยจะทำการร่ายลด Attack Level 4 เป็นระยะเวลา 7 วินาทีซึ่งมันนานมากๆครับพร้อมกับทำให้ศัตรูนะครับลอยขึ้นนะครับก็คือแบบเหมือนติดสถานะ stun นั่นแหละ ยกลอยปึ้งเนี่ยโหโคตรดี สกิลต่อมาครับก็จะเป็นการฟื้นฟู 6% ตามสัดส่วนของ SP ครับพร้อมกับร่ายเกราะป้องกัน 4.4% ตามสัดส่วน SP ของเราเช่นเดียวกัน ซึ่งจะอยู่ประมาณ 5 วินาทีให้กับพันธมิตรทั้งหมดในทีมเนาะพร้อมกับการเพิ่ม def 10%ต่อเนื่องหากเป้าหมายมี SP ต่ำกว่า 20%ครับตัวน้องเนี่ยจะทำการร่ายเกราะป้องกันให้กับเป้าหมายเนี่ย 6%ตามสัดส่วน SP เช่นเดียวกันจำกัดการใช้งาน 1 ครั้งต่อ 1 เป้าหมายนั่นเอง ซึ่งจะอยู่ประมาณ 5 วินาทีสำหรับสกิลนี้เวลาแบบเพื่อนเราใกล้ตายครับตัวน้องจะค่อนข้าง support ได้ดีมากๆส่วนสกิล EX ครับตัวน้องจะเป็นตัวที่สามารถชุบชีวิตเพื่อนได้ 1 ครั้งต่อ 1 การต่อสู้นะครับเมื่อเป้าหมายตาย พร้อมกับการฟื้นฟู SP เนี่ยให้อยู่ที่ประมาณ 8.5% ตามสัดส่วน SP นั่นเอง ซึ่งบอกเลยครับว่าเป็นตัวละครเดียวที่มีความสามารถในการชุบชีวิตนั่นเอง ตัวละครต่อมาครับ ตัวที่ 5 นั่นคือน้องเฟรย่านะครับ อยู่ในสายคำนวณนะครับ เป็นซุ่มโจมตีแล้วก็จ่าย debuff นั่นเอง ซึ่งตัวน้องก็เป็นตัว pick up นะครับสำหรับใครที่ชอบเน้นสายสถานะตัวน้องค่อนข้างน่าสนใจครับสำหรับ skill ของน้องครับก็จะเป็นการสร้างลูกบอลนะครับใส่ศัตรูนะครับซึ่งสามารถโจมตีศัตรูเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 12 ครั้งนะครับแล้วก็จะทำให้ศัตรูนะครับลดค่า resist damage 2.5 ต่อ 1 การทับซ้อนครับแล้วก็อัตราการบล็อกเนี่ยลดลง 4%นั่นเองนะครับก็คือเป็นตัวที่จ่าย debuff ใส่ศัตรูโดยเฉพาะเลยนะครับทำให้ตัว damage เนี่ยรี damage ได้ค่อนข้างเร็วนะฮะแล้วก็นอกจากนั้นครับตัวน้องครับยังมี skill ที่จะทำให้เป้าหมายครับไม่สามารถฟื้นฟูได้เป็นระยะเวลา 7 วินาทีนั่นเองนะฮะแบบว่าตัวไหนมันโกงๆหรือว่า heal บ่อยๆเนี่ยตัดเลือดได้เลยนะฮะและนอกจากนี้ครับในส่วนของ skill ที่น่าสนใจครับตัวน้องเนี่ยยังมีการเพิ่ม Attack Level 4 7 วิให้กับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็เมื่อเป้าหมายเป็นแกนคำนวณนะครับจะได้เกราะป้องกัน 360%ตามสัดส่วน Attack นะครับ7วินาทีเพิ่มเติม แล้วก็มีการเพิ่ม Attack Level 4 7 วิให้กับตนเองครับเมื่อเป้าหมายเป็นแกนคำนวณที่ Attack สูงสุดครับจะได้เกราะป้องกัน 360 ตามสัดส่วน Attack นั่นเองนะฮะซึ่งบอกเลยว่าเป็นตัวทั้ง buff Attack แล้วก็ buff โล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเอง พร้อมกับในส่วนนี้ครับเมื่อเริ่มการต่อสู้ครับจะทำให้ไม่เกิดค่า cri ต่อเนื่องนั่นเองโหบอกเลยว่าคือ skill ความสามารถของน้องค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆครับส่วนใหญ่แล้วเป็นประเภทแบบการจ่ายสถานะ debuff ให้กับเพื่อนร่วมทีมใครที่แบบชอบสาย debuff เนี่ยตัวน้องก็ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะครับเพื่อนๆตัวละครต่อมาครับตัวที่6นะครับนั่นก็คือน้องเชลนะครับเป็นสายคำนวณสนับสนุนแล้วก็ขัดขวางนะครับพวกสาย CC นั่นเองนะครับสำหรับตัวละครน้องเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill ความสามารถกันหน่อยครับตัวน้องนะครับจะทำการร่ายการฟื้นฟูนะครับ 7.5 ตามสัดส่วน SP นะครับผมแล้วก็ความสามารถของน้องครับจะเพิ่ม Attack ต่อเนื่อง 1 อันนะครับให้กับเพื่อนนะครับสามารถซ้อนทับได้ 1 อันเมื่อ SP ต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดครับจะทำการฟื้นฟู Attack ให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเอง ส่วน skill ต่อมาครับ skill นี้จะเป็น skill ที่จะทำให้เป้าหมายนะครับไม่สามารถทำอะไรได้นะครับก็อารมณ์ประมาณว่าเปลี่ยนเป้าหมายเป็นสมุดนั่นเองนะครับเป็น CC ที่ค่อนข้างโกงอยู่นะแล้วก็ skill นี้จะเป็นการลด def 75% นะครับทำให้เวลาเรารีด damage ได้ค่อนข้างแรงเพราะว่าเลเวล5เนี่ย7วินาทีแก่ศัตรูในขอบเขตที่กำหนดเนาะแล้วก็นอกจากนั้นครับตัวน้องครับยังสามารถเพิ่ม Attack 4.7%ต่อเนื่อง 1 อันนะครับให้กับเพื่อนร่วมทีม แล้วก็หากเป้าหมายครับ SP ต่ำกว่า 70%เนี่ยจะทำการฟื้นฟู 52.5%ตามสัดส่วน Attack ของเป้าหมาย ตัวน้องก็จะเป็นตัวประเภทของการ support แล้วก็มี debuff นะครับ support ก็ไม่ได้จ๋าขนาดนั้น แล้วก็ debuff ค่อนข้างที่จะโกงในส่วนของ skill นะครับตัวละครตัวสุดท้ายใน part นี้นะครับเป็นตัวอวยของผมเลยนะครับสำหรับตัวละครน้องเอริก้านะครับเป็นสายรวบรวมซุ่มโจมตี และก็ debuff ถามว่า debuff ยังไงครับตัวน้องมีความสามารถในการจ่ายสถานะเผาไหม้ใส่ศัตรูนั่นเอง ซึ่งสถานะนี้ครับจะเป็นการสร้างความเสียหายต่อเนื่องแก่ศัตรูนะครับเพราะว่าเวลาการใช้ skill ครับมันจะมีการลด resist damage AOE 24%ครับคือโดนศัตรูทั้งหมดแน่นอน แล้วก็สร้างความเสียหายเผาไหม้วินาทีละ 12%ทั้งหมด 9 วินาทีแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับซึ่งเผาไหม้เนี่ยก็จะเป็นการลดการฟื้นฟูไปในตัวด้วยนั่นเอง ถือว่า skill ค่อนข้าง โกงนะฮะ แล้วก็ skill อื่นๆครับก็จะเป็นการลด resist ระยะไกล 48% ครับ เป็นพวก damage ทำให้ศัตรูเนี่ยทำ damage กับเราได้เบาลงแก่ศัตรูทั้งหมด 8 วินาที แล้วก็จะเป็นการสร้างความเสียหายเผาไหม้ใส่ศัตรูนะฮะ มันก็จะมี skill ที่เป็นแบบ AOE กับ skill เป้าเดี่ยวเนาะ ซึ่งบอกเลยครับว่าศัตรูค่อนข้างที่จะโดนแล้วจะปวดแน่นอน แล้วก็มีการลด def 28% ต่อเนื่องแก่ศัตรูที่ติดสถานะเผาไหม้ครับทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage ค่อนข้างง่าย แล้วก็ทำ damage ค่อนข้างแรงพร้อมกับเพิ่มความเสียหาย skill ultimate 30%ต่อเนื่องให้กับพันธมิตรทั้งหมดนั่นเองนะครับก็ตัวน้องออกเป็นตัว debuff ที่น่าสนใจเพราะส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่ชอบเล่นสายพวก CC นะครับไม่ว่าจะเป็นการติดพิษหรือว่าเผาไหม้แต่ในส่วนนี้ครับเพื่อนๆก็ควรที่จะมี damage อย่างน้อยสักหนึ่งตัวเพื่อที่ทำให้การเล่นสถานะในส่วนนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ไปไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มตัวละครกันหน่อยละกันครับสำหรับ rate GACHA ในเกมนี้ผมบอกเลยครับว่าค่อนข้างที่จะสูงมากๆครับสำหรับการออกในส่วนของตัวละครระดับ SR นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 4% ครับ SR 50 แล้วก็ R อยู่ที่ประมาณ 46% ซึ่งในส่วนของตัวละครระดับ SR ครับ 4% เนี้ยจะถูกแบ่งเฉลี่ยเนาะเป็นตัวเป้าหมาย Pick Up เนี่ย Pick Up จะได้อยู่ที่ 1.6 นะ แล้วก็แกนระดับสูงนะครับอยู่ที่ 0.12% แล้วก็ SR ตัวอื่นอยู่ที่ 2.28% นะครับ แล้วทำไมรู้สึกว่าตัวอื่นมันออกง่ายกว่าวะ <laughs> เฮ้ย Pick Up อะไรได้น้อยจังนะฮะ มาทำการสุ่มกันเลยดีกว่าครับผม ไปในส่วนของ cutscene การสุ่มครับบอกเลยครับ 10 roll เนี่ยผมจะได้หรือเปล่า นี่ cutscene โคตรเท่กดคลิกปัด ออกไหม ระดับ R มาก่อน โอ้โห R รัวๆ อันนี้ R นี่เปอร์เซ็นต์สูงวะเนี่ย SR มาละ R มา SR มารัวๆเลยครับ ซึ่งตัวละครระดับ SR บางตัวก็สามารถใช้งานกับทีมหลักได้นะฮะทุกคน ไม่จำเป็นว่าเราจะต้อง fix ตัวละครระดับ SR เสมอไป โอ้โห roll แรกก็เล่นผมซะแล้ว โอ้โห ไม่ออกเลย ไปครับ 10 roll ต่อมา ไม่อยากเจ็บหนักแต่อยากเริ่มต้นได้ดี อย่าเพิ่งถึงการันตีก็พอแล้วตอนนี้ SR มาแล้ว R มา skip เลยแล้วกัน โอ้โห เกมมันรักผมซะจริงขนาด rate GACHA ต่ำขนาดนี้ผมยังไม่ได้ว่ะทุกคน ไปครับ รอบนี้คือการันตีตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ดูกันก่อนว่าจะได้ตัวหน้าตู้หรือเปล่าถ้าเป็นการันตีตัวละครนะครับ หรือว่าได้ตัวละครระดับ SR เนี่ย จะเป็นสีทองนะครับ เวลาเปิด cutscene ก็จะอลังการนิดนึงนั่นเอง ไปฮะ มาดูซิ จะได้ตัวอะไรอ่ะ หน้าตู้ปะ ไปสุ่มกันต่อปึ๊บตัวละครที่เราได้นะฮะหน้าตู้แน่นอน มาแบบนี้ อย่างนี้ต้องหน้าตู้ เพราะว่าเป็นธาตุลมนะครับ ตัวหน้าตู้ธาตุลมด้วย นี่เรียบร้อย ก็ถือว่า rate หน้าตู้ไม่ได้แย่นะเพื่อนๆถือว่าค่อนข้างง่าย แต่ก็อยากได้หลายๆตัวสักหน่อยนะ จริงๆอ่ะ อยากได้หลายๆตัวเลย เป็นตัวเริ่มต้น ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมการสุ่มตัวละครนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆยังรู้สึกว่า เอ้ย ผมยังไม่พอใจกับการสุ่มตัวละครและอยากจะทำการ REID ครับ เพื่อนๆก็กด REID ได้เลยนะครับ โดยที่ไปที่ 3 ขีดครับ ตั้งค่า แล้วไปบัญชี จากนั้นกดที่ลบบัญชีครับ ยืนยันการลบ แล้วก็พิมพ์ไปเลยครับว่า STARSEED นะครับ พิมพ์ใหญ่หรือเปล่า จากนั้นกดยืนยันการลบบัญชีครับปุ๊บตัวเกมก็จะ logout ไปหน้าแรกแล้วเพื่อนๆก็สามารถเข้าบัญชีมาได้อีกรอบหนึ่งเพื่อทำการสุ่มตัวละครใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีในการรีแต่ละครั้งนั่นเองสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ